ใครที่กังวลเรื่องอะไหล่จะไม่มีไม่ต้องห่วงนะครับคนเล่นเชฟจะรู้ดีว่ารุ่นนี้เนี่ยมาใช้อะไหล่ยูสุทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube นะครับสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับจะขายรถราคาแสนต้นๆไปถึง 200,000 ต้นๆเท่านั้นใครที่สนใจรถราคาประมาณนี้นะครับให้กดติดตามผมไปเลยปุ่มติดตามเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับปุ่มสีแดงๆพอกดปุ่มติดตามปุ๊บเนี่ยให้กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับแล้วกดคำว่าทั้งหมดเวลาผมลงคลิปนะครับมันจะขึ้นเตือนที่มือถือเลยอย่างน้อยเราได้เห็นก่อนใครนะครับถ้าไม่ชอบเราก็ปัดทิ้งไปนะสำหรับวันนี้ผมมีรถเชฟโรเลตนะครับทรงหล่อๆแบบนี้เลยทรงซิ่งเลยนะครับแต่เครื่องไม่ได้แต่งนะรถเดิมๆครับเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันกันก่อนครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันก่อนครับ ไปเลย ดูรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวลองเคาะดูหน่อย ได้ยินเสียงนะ ดู <coughs> ดูกระบะหลังหน่อยเป็นไงบ้างมีรอยบรรทุกหนักหรือเปล่าเดี๋ยวเราชมกันนะครับเห็นไหมแม็กไลเนอร์สวยปิ๊งนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ กระดุมเห็นไหมครับตรงนี้ต้องอยู่นะครับ ซอกชายล่างต่างๆเห็นไหมครับไม่มีผุนะ อยู่สองข้างเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับ รถสวยไม่ต้องห่วง เครื่อง 2,500 common rail ต่อเลย เห็นแม็กไหมครับ แม็กหล่อๆเลยนะคันนี้แม็ก18นะครับ ดูรอบคันให้ครบก่อน เห็นไหมครับ รถสวยนะมาชมขอบหลังคาหน่อยเป็นไงบ้าง ขอบหลังคาคือจุดนี้นะครับที่ผมจะให้ดูนะตรงนี้ชอบผุนะครับถ้ารถเขาจอดกลางแดดกลางฝนเนี่ย เห็นไหมมุมกว้างสวยนะครับลองเคาะ เห็นนะเสียงบางๆนะครับมาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ โอ้นั่นน่าโด เห็นไหมครับเม็ดอาร์คคือตัวนี้นะคมๆนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆตลอดแนวนะครับดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้าง เป็นไง ครบนะครับ เม็ดอาร์คตรงนี้ถ้าเกิดรถโดนหนักๆเนี่ยเขาโป๊ทับจะมองไม่เห็นเลยนะครับ คันนี้อยู่ครบนะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันบ้างโอ้โห ภายในสวยปิ๊งเลยนะครับ เป็นสีครีมนะครับสะอาด เบาะหนังด้วยนะครับหนังจากโรงงานเลยนะตัวนี้ คอนโซลกลางสวยนะครับเห็นไหมเบาะไม่มีขาดเลยพรมเป็นไงมั่งสะอาดนะครับ แอร์เย็นปกติวิทยุเดิมด้วยเห็นไหม สวยเลยวิทยุ แผงประตูเป็นไงเห็นไหมครับ สะอาดไม่มีแตกหัก ดูแคปหลังหน่อยแคปหลัง เห็นไหม เบาะแคปก็สวยนะครับนั่งสบายเลยกว้างนะครับเบาะแคปตัวเชฟเนี่ย ดูหลังคา สะอาดครับรถสวยมากไม่ต้องห่วง เรามาดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยนะครับ <coughs> ปึ๊บ เลขมาอยู่ที่190,000หน่อยๆเองนะครับ สภาพสวยครับมันก็สมกับเลขไมล์อยู่ รู้สึกว่าคันนี้เขาจะเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับอันนี้เราก็ต้องดูย้ำเลขไมล์อีกที เห็นไหมครับเพิ่งไปเปลี่ยนมาตอน180,000กว่าๆเราดูรอบคันกันไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องมั่งเครื่องยนต์นะครับเชฟรุ่นนี้นะใช้อะไหล่ตัวเดียวกับอีซูซุหมดเลยนะครับใครที่กังวลเรื่องอะไหล่จะไม่มีไม่ต้องห่วงนะครับคนเล่นเชฟจะรู้ดีว่ารุ่นนี้เนี่ยมาใช้อะไหล่อีซูซุทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปชมเครื่องกัน อันดับแรกเปิดห้องเครื่องมาเราก็ต้องดูแผ่นเพจก่อนครับเหมือนเลยเหมือน D-Max เลยครับหมดสีดำแผ่นเพจต้องเรียบเนียนตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็คือรถ D-Max ดีๆเนี่ยครับ เห็นไหมสีเดิมสนิท ดูครับ ดูที่ห้องเครื่อง ดูที่ตัวถังนะเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆเห็นไหมครับตะเข็บ เห็นนะผมจะให้ถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับผมจะเน้นที่ตัวถังก่อน เห็นไหมครับตัวถังก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวพื้นมันเนี่ยครับให้เราดูนะ เสาข้าง สวยครับดูข้างบนมั่งน็อตมีรอยขายไม่มีนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบ ตัวกลมต้องกลมนะไม่ห้ามบิดเบี้ยวนะครับ เห็นไหมรอยอาร์คต่างๆนะครับอยู่หมดนะครับ รถสวยมาก สำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.5 ของมันเร็วนะครับตัวเดียวกับ Isuzu D-Max เลย เดี๋ยวเราไปชมเครื่องรอบคันกันครับ เห็นไหมเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับดูลึกๆนะ มองเข้าไป เห็นไหมครับจุดนี้ก็ไม่มีนะ โบเบอร์ไม่มีเยิ้มนะครับ รถสวยมากโอ้โหเป็นไง ใครได้ไปผิดหวังนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับรถคันนี้เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับ D-Max เลยนะปี 07 นะครับถือว่าปีใหม่เลยแม็กเมิร์กหล่อๆเลยครับแม็ก 18 ด้วย คันนี้ผมขายอยู่ที่ 198,000 เท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับโทรมาได้ที่ 0894050202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เงาวิ้งเลยสีดำด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปชมรอบคันก่อน ลองเคาะดูครับ ฟังเสียงเดี๋ยวผมให้ดูไกลๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเคาะ ดูรอบคันกันนะครับ ได้ยินนะได้ยินเสียงนะโอเค เดี๋ยวเราดูท้ายรถหน่อยเป็นไงมั่ง มีบรรทุกหนักอะไรหรือเปล่าเห็นไหมครับ แม็กไลเนอร์ไม่มีรอยเลยนะครับ รถสวยมากตะขงตะเข็บเห็นไหมครับรอยตะเข็บต่างๆ เห็นไหม นี่ตะขงตะเข็บยังมีครับครบ เดี๋ยวดูรอบคันต่อครับ ผมจะเคาะให้ฟังนะ ได้ยินนะครับเสียงบางๆโปร่งๆนะ ดูให้ครบรอบก่อน เห็นไหมครับ รถสวยกระจงกระจังเห็นไหมครับ สีสวยเลย มาดูหลังคากันบ้างครับมีผุหรือเปล่าเนี่ยครับขอบหลังคาตรงนี้นะครับเห็นไหม ไม่มีผุนะครับมองมุมกว้าง ลองเคาะดู เห็นไหมบางๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันก่อนนะครับ เม็ดอาร์คจะดูว่ามันชนหนักหรือเปล่านะครับคือเม็ดพวกนี้นะเห็นไหมครับ จุดพวกนี้นะครับ ถ้าโป๊หนามันจะหายนะครับรถโป๊หนาคือรถที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ คันนี้อยู่ครบ มาดูรอยอาร์คฝั่งนี้บ้างนะครับ เห็นไหม องค์เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สวยนะ ลองมาชมภายในคันนี้กันบ้างนะครับเป็นไงบ้างภายใน ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับเบาะเบอร์เดิมเลยนะครับเนี่ยรถมันลุยๆรถคันนี้เป็นโฟนะเห็นไหมครับ โฟจะมี2เกียร์เลือกได้ว่าเราจะขับ2ขับ4นะครับ แอร์เย็นปกติเห็นไหมครับพรม สะอาดนะครับ ภายในมันเดิมเลยนะอันเนี้ยเบาะเดิมเขาเลยครับ การใช้งาน เห็นไหมหลังคาครับ หลังคาสวยหลังคาเป็นหนังด้วยนะครับรุ่นนี้ มันลุยๆอยู่แล้ว แผงประตูเป็นไงเห็นไหมครับไม่มีฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์รถคันนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงโอเคครับ อันดับแรกมาเราก็ต้องดูคานก่อนเลยนะครับเหมือนเดิม คานเดิมสนิทเลยนะครับแบบนี้เห็นไหม หมุดหมดเดิมนะครับเพจ มองไปเลยครับ จะหลดแนวเห็นไหม ตัวถงตัวถัง นะครับ มองพวกนี้นะครับ เห็นไหม ตัวถงตัวถังเดิมหมดนะครับ เป็นไง กระโปรงรอยองค์รอยอาร์คอยู่ไหมเห็นไหมครับอยู่นะสติ๊กเกอร์เดิมอยู่เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่หมด ส่วนเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3.0 DI Turbo นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆเครื่องนะครับมีเยอะมีอะไรไหม มองเข้าไปลึกๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบเครื่องนะ เครื่องค่อนข้างจะแน่นนะครับมองเข้าไปยากนะครับฝาเฝอเห็นไหมครับ รถสวยนะครับเครื่องยนต์ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็น Isuzu Rodeo นะครับเครื่อง 3.0 DI Turbo ตัว Rodeo เนี่ยคือตัว 4 นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับปี 2001 นะครับผมขายอยู่ที่ 178,000 เท่านั้นนะครับรถสภาพนี้เลยนะครับไปใช้ลุยๆในสวนได้เลยสำหรับใครสนใจนะครับโทรมาได้ที่ 089-405-0202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ